สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูผัดฉ่าหมูป่าสูตรคีโตนะคะ วัตถุดิบเราเตรียมไว้แล้วก็จะมีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โขลกพริกให้พอหยาบนะคะ กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปค่ะ นำพริกมาผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆสีสันเริ่มมาแล้วค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ เนื้อหมูเราหั่นชิ้นบางๆนะคะ เพราะว่าหมูป่าค่อนข้างจะเหนียวค่ะ ปรุงรสด้วยซอสนะคะ ซอสคีโตค่ะ ตามด้วยอีลิทค่ะ ใส่เกลือชมพูลงไปเล็กน้อยนะคะ
ยาว
เติมน้ำผัดไปสักพักให้น้ำแห้งค่ะ
หมายถึงทีหมายถึงแผ่นเสียบนำทาง เป็นเหมือนกันนะที่เสียบเหมือนกันนะว่าเอาเอาแค่นี้ไปต่อกับ
ใส่วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ
ไอต่อกับไอ้ ก็คือว่าดึงมาจากนี้นั่นแหละก็
ตะไคร้หั่น
ไอ้ที่ต่อมาจากนี้มันจะไปหาไอ้สาย
ใบมะกรูด กระชายหั่นฝอยนะคะ
อ่าใช่สองสองช่อง ก็คือว่าเอาเอาเอาสายเอาสายไอ้ คือซื้อใหม่สองเส้นใช่ไหมต่อต่อ ก็คือว่าสองออกสองนะไม่ใช่สองหนึ่งนะนี่แหละ
ตามด้วยพริกไทยอ่อนค่ะ
ก็คือว่าอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
และพริกหยวกแดงโรยค่ะ
แต่มันมีช่องเดียวไง โอเคโอเค
จากนั้นใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เรียบร้อยสุกแล้วนะคะ เตรียมใส่จานได้เลยค่ะ